สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำขนมไทย ขนมลืมกลืน ซึ่งหากินยากในสมัยนี้แล้วนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ แป้งถั่วเขียว 50 กรัม น้ำตาลทราย 150 กรัม แล้วก็น้ำ 450 กรัม ผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ผสมให้น้ำตาลทรายละลายดี จากนั้นเราก็จะแบ่ง 3 ส่วนเท่าๆกันค่ะ ไม่ต้องชั่งน้ำหนักก็ได้นะคะ เราใช้วิธีกะกะเอาแบบนี้ค่ะ ใส่กลิ่นมะลิเล็กน้อยค่ะ แต่ละส่วนก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบสีแบบไหนก็ผสมกันได้ตามชอบเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเขียว เราจะเน้นให้สีอ่อนนะคะ จะได้ดูน่ากินค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟ เราจะทำทีละสีนะคะ กวนตลอดจนแป้งสุกก็จะใสแล้วก็ข้นขึ้นแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการกวนนะคะ จากนั้นก็คนให้คลายความร้อนสักนิดนึง แล้วก็ใส่ถุงบีบไว้นะคะ ทุกๆสีก็จะทำเหมือนกันค่ะ 3สีทำครบแล้วนะคะ จากนั้นก็ตัดปลายถุงบีบแล้วก็บีบใส่พิมพ์ใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ มาทำส่วนของกะทิกันต่อ กะทิ 180 กรัม แป้งข้าวเจ้า 25 กรัม แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ คนให้ละลาย จากนั้นก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ ตั้งไฟก็ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ กวนตลอดจนกะทิข้น พอกะทิสุกข้นได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วก็คนให้คลายความร้อนสักเล็กน้อยนะคะ ใส่ถุงบีบ จากนั้นก็นำมาบีบที่หน้าขนมได้เลยค่ะ แต่งหน้าด้วยถั่วทอดตามชอบนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้ขนมลืมกลืนไว้กินในครอบครัวหรือแจกเพื่อนบ้านได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ